วันนี้เนี่ยนะคะเรามาทำความรู้จัก UN หรือว่าองค์การสหประชาชาติกันหน่อยดีกว่าค่ะ หลายๆคนเนี่ยมีข้อสงสัยค่ะว่าองค์การสหประชาชาติ UN เนี่ยมันก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือเขาทำหน้าที่อะไรบ้าง จริงๆแล้ว UN เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีบทบาทสำคัญต่อโลกใบนี้ของพวกเรามากเลยนะ เพราะว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆบนโลกใบนี้เนี่ยนะคะ จะเป็นเหตุการณ์สงคราม เหตุการณ์ความอดอยาก เหตุการณ์อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในหลายๆประเทศเนี่ย คนเราก็จะต้องนึกถึง UN ก่อนเลยค่ะ ขอความช่วยเหลือจาก UN สิ ให้ UN เนี่ยส่งความช่วยเหลือมาสิอะไรแบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้ว UN เนี่ยเขามีมานมนานแล้วค่ะ แต่เพิ่งที่จะมาสำเร็จในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นี้เอง เรื่องราวและความเป็นมาของ UN หรือว่าองค์การสหประชาชาติเนี่ยนะคะ มันเป็นมายังไง วันนี้เนี่ยโอจะรวบรัดข้อมูลตรงนั้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ คือให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจง่ายๆ แล้วก็ตัวโอเนี่ยเข้าใจง่ายๆด้วยถึงประวัติแล้วก็ที่ไปที่มาขององค์การ UN หรือว่าสหประชาชาติอันนี้นะ เพราะฉะนั้นเราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ UN ที่เรารู้จักกันเนี่ยนะคะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือองค์การสหประชาชาติเนี่ย จริงๆแล้วมันมีมาตั้งแต่ช่วงหลังจากจบสงครามโลกครั้งที่1ค่ะ แต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่า UN นะคะ เขาเรียกว่าสหประชาชาติค่ะ จุดประสงค์ของเขาจริงๆเนี่ยเขาก่อตั้งองค์การนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะป้องกันสงครามไม่ให้มันเกิดขึ้นภายในอนาคตค่ะ แต่ในตอนนั้นเนี่ยการก่อตั้งองค์การนี้ขึ้นมาเนี่ยมันล้มเหลวค่ะ เพราะว่าอีก 20 ปีถัดมาเนี่ยมันได้เกิดสงครามโลกครั้งที่2ขึ้น แล้วก็จะต้องพูดอย่างเต็มปากเลยว่าสงครามโลกครั้งที่2สร้างความบรรลัยมากกว่าสงครามโลกครั้งที่1ที่เกิดขึ้นอีกค่ะ หลายๆคนเนี่ยนะคะอาจจะมีคำถามค่ะว่าองค์การสหประชาชาติหรือว่า UN ที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนี้เนี่ยเขาทำหน้าที่อะไรกันแน่ จริงๆแล้ว UN เนี่ยนะคะทำหน้าที่หลายหน้าที่มากๆเลยค่ะ แต่เราจะคิดง่ายๆนะคะว่าเขาเนี่ยเป็นตัวกลางที่ดูแลโลกของเราให้ดำเนินต่อไปได้อย่างปกติสุขค่ะ สมมุตินะคะว่าถ้ามีประเทศไหนก็ตามประสบกับสภาวะปัญหาไม่คาดฝันขึ้น อย่างเช่นสงคราม อย่างเช่นอุทกภัย อุบัติเหตุร้ายแรงภายในประเทศของเขาเนี่ย สิ่งที่คนจะนึกถึงเป็นลำดับต้นๆของโลกเลยก็คือองค์การสหประชาชาติหรือว่า UN ค่ะขอให้ UN เนี่ยส่งความช่วยเหลือไปในประเทศที่เกิดเหตุ คือเราเนี่ยจะต้องนึกถึงเขาเป็นลำดับต้นๆเลยถูกไหม เพราะฉะนั้น UN เนี่ยนะคะมีความสำคัญต่อโลกของเรามากๆค่ะ แล้วก็เป็นองค์การที่ในปัจจุบันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะ นอกจาก UN จะเป็นตัวกลางในการดูแลโลกของเราให้มันดำเนินไปแบบปกติสุขเนี่ยนะคะ เขายังเป็นตัวกลางในการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยค่ะ คืออำนวยความสะดวกด้านกฎหมายระหว่างประเทศทำงานเพื่อความมั่นคง สิทธิและเสรีภาพ สันติภาพการพัฒนาเศรษฐกิจ ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ UN เนี่ยทำงานเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนด้วยค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตได้หนึ่งอย่างนะคะว่าสิ่งที่โอพูดมาแต่ละอย่างเนี่ยมันมีความสำคัญทั้งนั้นเลยนะ หลายๆประเทศเนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้เหมือนกันนะ เรื่องที่โอพูดถึงก็คือเรื่องสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานที่พวกเราจะต้องได้รับ หรือแม้กระทั่งเรื่องสันติภาพที่มันควรจะเกิดขึ้นภายในอนาคตด้วยค่ะ คือเราจะต้องยอมรับจริงๆว่าจุดเล็กๆนิดเดียวมันสามารถที่จะพลาดทำให้เกิดสงครามระดับโลกขึ้นได้เลย อันนี้มันคือเรื่องจริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตาม เพราะฉะนั้นพวกเขาเนี่ยถึงมุ่งเน้นไปทางสันติภาพค่ะ สร้างสันติภาพให้มันเกิดขึ้นให้ได้มากที่สุด เพื่อนๆจะเห็นอีกหนึ่งอย่างว่าทำไมประเทศนี้เขาถึงจะต้องร่วมพัฒนากับประเทศนี้ ทำไมจะต้องจับมือกัน ทำไมจะต้องสร้างอันนี้ให้ได้ประโยชน์ร่วมกัน ทำไมจะต้องหลีกเลี่ยงข้อบาดหมางกัน เพราะว่าอย่างที่โอบอกไงคะว่าจุดเล็กๆนิดเดียวมันสามารถทำให้เกิดสงครามขึ้นได้จริงๆ อย่าลืมนะคะว่าหลายๆประเทศเนี่ยเขาก็เข็ดกับสงครามโลกครั้งที่2มาแล้วนะ หลายๆประเทศมีบทเรียนจากสงครามโลกครั้งที่2มาแล้ว แล้วประเทศใหญ่ๆที่เป็นประเทศมหาอำนาจที่อยู่ใน UN เนี่ยก็เข็ดกับสงครามโลกครั้งที่2ค่ะ สงครามเนี่ยไม่ได้สร้างอะไรให้กับคนเลยค่ะ นอกจากความพังพินาศวินาศสันตโลนั่นแหละค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูกันดีกว่าว่า UN หรือว่าองค์การสหประชาชาติเนี่ยถูกก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ตอนไหนที่ไปที่มาเนี่ยมันเป็นยังไง โอจะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจแบบชัดๆนะคะ แล้วก็รวบลัดให้มันมากที่สุดนะ คือ UN เนี่ยนะคะถูกก่อตั้งขึ้นมาในช่วงหลังจากจบสงครามโลกครั้งที่1ไปแล้วค่ะในตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้ชื่อว่า UN นะคะ ชื่อของเขาเนี่ยคือองค์การสหประชาชาติค่ะ ถูกก่อตั้งขึ้นมาโดยฝ่ายที่ชนะสงครามค่ะ ก็คือฝ่ายอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสนั่นเอง โดยจุดมุ่งหมายของเขาจริงๆเนี่ยคือการป้องกันสงครามไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกภายในอนาคตค่ะ อย่าลืมนะคะว่าถึงจะเป็นชาติมหาอำนาจก็จริง แต่พวกเขาก็เข็ดจากสงครามโลกครั้งที่1เหมือนกันนะเพราะว่าสงครามเนี่ยไม่ได้ให้อะไรกับฝ่ายไหนทั้งนั้นค่ะ มีแต่ความสูญเสียแล้วก็มีแต่ความพังพินาศทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นองค์การสหประชาชาติเนี่ยนะคะ ก็เลยถูกก่อตั้งมาตั้งแต่หลังจากจบสงครามโลกครั้งที่1ค่ะ ยาวเลื่อยมาจนเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่2ค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนะคะ องค์การสหประชาชาติจะต้องยอมรับค่ะว่าเขามีแค่ไม่กี่ประเทศเท่านั้นที่เข้ามาร่วมเป็นองค์การสหประชาชาติ ง่ายๆว่ามันไม่แข็งแรงอ่ะ พอมันไม่แข็งแรงมันก็ล้มง่ายอ่ะนะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ สงครามโลกครั้งที่2ก็ได้เกิดขึ้นค่ะ แล้วองค์การสหประชาชาติองค์การนี้ไม่สามารถที่จะป้องกันสงครามได้ตามที่เขาวางเป้าหมายเอาไว้อะนะ เพราะว่าสงครามโลกครั้งที่2เนี่ย มันใหญ่กว่าสงครามโลกครั้งที่1จริงๆค่ะแล้วก็ในตอนนั้นเนี่ยมันก็พังอีกครั้งหนึ่งค่ะพังยิ่งกว่าสงครามโลกครั้งที่1อีกทีนี้พอเกิดสงครามโลกครั้งที่2ขึ้นแล้วองค์การสหประชาชาติในตอนนั้นทำอะไรได้บ้างก็ทำอะไรไม่ได้ไงคะเพราะว่าเกิดสงครามขึ้นแล้วจะไปทำอะไรได้เหรอคะในตอนนั้นเนี่ยนะคะเขาก็จะต้องปล่อยให้สงครามมันเกิดขึ้นถึง6ปีนะจะต้องปล่อยแบบปล่อยจอยปล่อยวางเลยเพราะว่าสงครามโลกครั้งที่2รุนแรงจริงๆแล้วก็สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างในหลายๆประเทศด้วยแม้กระทั่งในเอเชียบ้านเราก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันทีนี้หลังจากจบสงครามโลกครั้งที่2ไปแล้วเนี่ยนะคะทางฝ่ายสัมพันธมิตรหรือว่าฝ่ายที่ชนะสงครามเนี่ยเขามองเห็นอยู่1อย่างค่ะสิ่งที่เขามองเห็นก็คือถ้าไม่ก่อตั้งองค์การสหประชาชาติที่มีอยู่แล้วให้เสร็จสมบูรณ์เนี่ยในอนาคตจะต้องเกิดสงครามโลกครั้งที่3ขึ้นแน่นอนเพราะว่าเราลองคิดดูนะคะสมมุติว่าไม่มี UN ไม่มีองค์การสหประชาชาติแล้วปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในแบบที่มันควรที่จะเป็นเนี่ยสงครามโลกครั้งที่3จะต้องมาเยือนทุกคนแน่นอนค่ะแล้วก็อาจจะเป็นสงครามที่มันหนักกว่าสงครามโลกครั้งที่2ก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยเขาก็เลยก่อตั้งองค์การสหประชาชาติให้มันเสร็จสมบูรณ์ให้ได้ค่ะในตอนนั้นเนี่ยนะคะมีหลายประเทศที่เข้าร่วมในองค์การสหประชาชาติจีนก็เข้าร่วมด้วยนะคะรัสเซียอังกฤษฝรั่งเศสอเมริกาก็เข้าร่วมเหมือนกันค่ะกลายเป็นองค์การสหประชาชาติเสร็จสมบูรณ์ค่ะแล้วก็กลายมาเป็น UN ในปัจจุบันนี้เนี่ยแหละค่ะซึ่งในปัจจุบันเนี่ย UN ก็เป็นองค์การที่ค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วก็มีหลายประเทศที่เข้าร่วมนะมากกว่า50ประเทศอะเอาอย่างนี้ดีกว่าคือมันก็มีการถอดชื่อประเทศนู้นออกเอารายชื่อประเทศนี้เข้าประเทศนี้ขอยื่นเป็นองค์การสหประชาชาติก็คือมีเยอะแยะมากมายค่ะแต่จะต้องยอมรับหนึ่งอย่างว่าเป็นองค์การที่ดีค่ะไม่ใช่ไม่ดีนะแต่ถึงจะเป็นองค์การที่ดีก็จริงนะคะแต่มันก็ยังมีข้อที่ให้เราสงสัยเล่นๆเหมือนกันนะคือองค์การสหประชาชาติถูกก่อตั้งขึ้นมาโดยชาติมหาอำนาจนำโดยอังกฤษฝรั่งเศสอเมริการัสเซียจีนเป็นชาติมหาอำนาจที่ดีเลยทีเดียวแต่ก็ร่วมรบในสงครามแทบจะทุกสงครามเลยแล้วก็เป็นชาติที่มีนิวเคลียร์ด้วยแต่ก่อตั้งองค์การสหประชาชาติหรือว่า UN เพื่อที่จะดูแลความสงบเรียบร้อยให้แก่ชาวโลกอย่างเราคือมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะขัดขัดกันอยู่เหมือนกันเนาะคือมันก็เป็นข้อสงสัยที่แบบว่าชวนให้เราสงสัยอยู่เหมือนกันเนาะไม่ว่าประเทศไหนบนโลกใบนี้จะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามเนี่ย UN เขาก็มีหน้าที่ที่จะดูแลความสงบเรียบร้อยตรงนั้นถึงแม้ว่าบางประเทศเนี่ยการช่วยเหลือจาก UN เนี่ยจะเข้าไปช้ามากเกิดเหตุไปแล้ว2เดือน3เดือนเพิ่งจะส่งความช่วยเหลือเข้าไปอะไรแบบนี้ แต่ก็เข้าใจเขาแหละว่าเขาก็ช่วยอะเนาะเขาทำหน้าที่หลายอย่าง เอาเป็นว่าองค์การ UN เนี่ยนะคะเป็นองค์การที่ดีอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ของเราอะเนาะอย่างน้อยเขาก็ช่วยเราดูแลความสงบเรียบร้อยที่มันจะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้อะนะและนี่นะคะก็คือเรื่องราวความเป็นมาของ UN ค่ะหรือว่าองค์การสหประชาชาตินะคะคือเพื่อนๆอาจจะงงๆอยู่นะตอนนี้ว่าทำไมโอถึงแบบมาอัดอย่างนี้แทนนะคะคือในตอนนี้เนี่ยเสียงโอมันขึ้นจมูกค่ะเสียงมันแป่งๆมากๆเพราะฉะนั้นการที่โอจะพูดใหม่เนี่ยนะคะมันจะเสียงไกลๆค่ะมันจะทำให้เสียงโอเนี่ยมันออกไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นโอมาอัดแบบนี้ดีกว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะที่โอจะต้องอัดแบบนี้ยังไงเนี่ยถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนที่มันผิดพลาดเนี่ยนะคะโอจะต้องขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยค่ะเพื่อนๆแล้วก็เหมือนเดิมนะคะก่อนที่โอจะไปเนี่ยโอฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องโอไว้ด้วยนะคะถ้าหากว่าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะเดี๋ยวโอเนี่ยจะมาอ่านนะคะแล้วก็ตอบเพื่อนๆนะเพราะว่าในตอนนี้ YouTube โอก็มีปัญหาอีกค่ะเพราะว่าเวลาเพื่อนๆคอมเมนต์มาเนี่ยมันไม่ค่อยเด้งค่ะโอจะต้องกดเข้าไปดูเองนะคะโอถึงจะเห็นคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะยังไงโอจะต้องขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยเนาะคลิปนี้เนี่ยก็จะประมาณเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆบ๊ายบายจ้า